ฮัลโหล Good morning
ว้าว
สันคอนัว
มีคนกด
นกแก้วตู love love
คนกอ มีคนกอที่ประตู
ปู ใครเอ่ย ใครเอ่ย
ฟูบ
อ๋อ มาส่งอาหารเหรอจ๊ะ <laughs> ถ่ายอย่าเลยจ้า <laughs> เอ้ย ถ่ายให้ใครจ๊ะ
ไอ้แม่
<laughs> เค เอฟ ซี คนนั้นอะไรน่ะ คนนั้น คนนั้นกลัวแก้ว แก้วยาลูก
ตอนนี้ก็ต้องนั่งลง โอ้ยมันตกไปแล้ว หางหางมัน
<laughs> โอ
หาง้กัน
เค เอฟ ซี กับอะไรน่ะ
กับกะเพราอร่อย เป๊ปซี่เหรอ
ขอบคุณครับ
ที่ใจเย็นๆ
ขอบคุณครับ วันนี้อะไรครับ
เอ้ยมาแล้ว
เอ้ย
นี่เป๊ปซี่
เอ้ย เอ้ย <laughs>
โอ้ยตัวเธอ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  นี่ เอามา
เอาถุง เค เอฟ ซีมาจะถ่าย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หืม
เอาเอาถุง เค เอฟ ซี มาถุงถุงมามาเฮ้ย กะเพรามันไหม้ มันไหม้แล้ววันเนี้ย นี่ดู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  นี่ อันนี้พี่กันไม่ชอบแต่หนูชอบกิน
ทักอ่ะ เอ้ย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 
ไม่ชอบกินเหมือนกันโอ้โห
เอ้ยคนนี้ก็ชอบ เอ้ยเอ้ย เฟรนช์ฟรายลูก เฟรนช์ฟราย มีไหมเฟรนช์ฟรายให้น้อง น้อง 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 น้อง
เราจะกินน้ำพริกไป
น้อง
เฮ้ยโอ้โห ไออันนั้นอะไรอ่ะนั่นอ่ะ นั่นอ่ะถุงนั่นอะไร เฮ้ยไปแล้วไปแล้ว
แล้วดูของมัน
หาไม่ให้หากินเองก็ได้ ได้กลิ่นกะเพราจ้า
เฮ้ยเป็นไฟ
ฮะ
เป็นไฟ นี่นี่นี่เป็นไฟ
โอ้ยถุงพลาสติกนี่ไม่ชอบเลย
เออน้องน้องเอาไป
น้อง โอ้โหดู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 
น้องเอาไปแล้ว
ตื่นเต้นหรือไม่ตื่นเต้นล่ะ
ให้
น้องจะกินกะเพรามากกว่า แก้วจะกินกะเพรา
กะเพราเผ็ด